มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ยินดีต้อนรับคณะศึกษาดูงาน ปรัชญากองพัฒนานักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต สร้างสรรค์คนดี รับใช้สังคม วิสัยทัศน์กองพัฒนานักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต เป็นหน่วยงานที่จัดกิจกรรมในรูปแบบที่หลากหลาย เพื่อส่งเสริมให้นักศึกษามีความพร้อมในการเรียนรู้ มีคุณธรรม และสามารถเป็นผู้นำได้ อีกทั้งเป็นผู้มีกรอบความคิดที่กว้างไกล มีคุณลักษณะที่สังคมต้องการ พันธกิจกองพัฒนานักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต เป็นหน่วยงานสำคัญของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต มุ่งในการจัดกระบวนการเพื่อเสริมสร้างบัณฑิตให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตลอดจนการจัดสวัสดิการและบริการที่ดีแก่นักศึกษา เพื่อให้นักศึกษาเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพ คณะกรรมการ ผู้บริหาร มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ประภา กาหยี อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต และคณะรองอธิการบดี ซึ่งเป็นบุคคลที่คอยให้การสนับสนุนการจัดกิจกรรมของกองพัฒนานักศึกษามาโดยตลอด โครงสร้างการบริหารงาน มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต กองพัฒนานักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ขึ้นกับสำนักงานอธิการบดี โดยแบ่งสายงานออกเป็นสามสายด้วยกัน คือ กลุ่มงานธุรการ กลุ่มงานกิจกรรมและกีฬา และกลุ่มงานบริการและสวัสดิการ ภาระงานกองพัฒนานักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต งานธุรการและการเงิน งานกิจกรรมกีฬาและพัฒนานักศึกษา งานหอพักนักศึกษา งานแนะแนวการศึกษาและบริการอาชีพ งานพยาบาล งานกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา งานวินัยนักศึกษา งานองค์การบริหารนักศึกษา และงานศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต บุคลากรกองพัฒนานักศึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุทิพย์ ค้าของ รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนาศักยภาพนักศึกษา นายอรุณ แป้นคง ผู้อำนวยการกองพัฒนานักศึกษา นางสาวชิดชนก เจริญศิลป์ รับผิดชอบในฝ่ายงานธุรการ งานรักษาดินแดน งานผ่อนผันทหาร และงานสมาคมศิษย์เก่า นางสาวธิดารัตน์ ประทีปณถลาง รับผิดชอบฝ่ายงานการเงิน และงานประกันคุณภาพกองพัฒนานักศึกษา นางสาวรจเรศ หนูอยู่ไพร รับผิดชอบฝ่ายงานกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา นางสาวกัญญารัตน์ วรชาติ รับผิดชอบฝ่ายงานกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา และงานทะเบียนราษฎร์ นางสาวบุปผา ขูทะ รับผิดชอบงานพยาบาลและงานอนามัย นายกัมปนาท ไทยมิตรชอบ รับผิดชอบงานทุนการศึกษา งานประกันอุบัติเหตุ งานแนะแนวการศึกษา และงานบริการอาชีพ และนายสุทธิพร อ่อนสุวรรณ รับผิดชอบในฝ่ายงานกิจกรรมกีฬาและนันทนาการ
พวกเรารวมแรงร่วมใจ รักษาความเป็นไทยให้สูงค่า ทั้งแผ่นดินแผ่นน้ำและแผ่นฟ้า พื้นป่ารักษาให้ยืนยง มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตสร้างความสำเร็จมั่นคง ศิษย์มีคุณธรรมดำรง ยิ่งยงยึดมั่นกตัญญู มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตดุจดังเพชร เรืองรุ่งรังสี ทรงภูมิธรรมล้ำค่าสามัคคี มั่นภักดีเทิดองค์ราชัน บริการชนทั้งพ้องในท้องถิ่น ศาสนาทั้งสิ้นสมานฉันท์ รวมพลังร่วมจิตมิตรสัมพันธ์ ช่วยสร้างสรรค์สังคมให้ร่มเย็น นักศึกษามุ่งฝึกฝนค้นคว้า แสวงหาองค์ความรู้สู่อยากเห็น ช่วยสร้างชาติสร้างตนพ้นลำเค็ญ บ้านดีเด่นยิ่งใหญ่ในแผ่นดิน การงานหนักก็เอาเบาก็สู้ มุ่งไปสู่ศักดิ์ศรีมีส บศิลป์ แต่งกายงามสง่าทรงดังหงส์บิน มีวินัยพร้อมสิ้นน่าศรัทธา พวกเรารวมแรงร่วมใจ รักษาความเป็นไทยให้สูงค่า ทั้งแผ่นดินแผ่นน้ำและแผ่นฟ้า พื้นป่ารักษาให้ยืนยง มหาวิทยาลัยราชภัฏ ภูเก็ตสร้างความสำเร็จมั่นคง ศิษย์มีคุณธรรมดำรง ยิ่งยงยึดมั่นกตัญญู